Show the way to terminal area number 2.
นั่งรถไฟกันพ่อแม่พี่น้องสามคนแม่ลูกทรหด
Next call,
แม่ดูไฟข้างหลัง
Copenhagen Airport Kastrup, final destination, please be ready.
อยู่ในรถไฟ
Train only stops shortly. We wish you a continued
กับข้าวบนเครื่องบินจ้า
ไม่หาด้วยกัน
อัน
วัน เดี๋ยวนะแป๊บนึง
จ้ะพ่อแม่พี่น้องกับข้าวเขา
วันแสง
อัน แอม ไอสายการบินนี่แพทมักเด้อพ่อแม่พี่น้องที่นั่งเขากว้างมาก มันกว้างขวางดีพ่อแม่พี่น้องจ้า บริการก็ดีนะจ๊ะ แซ่บบ่ลูกละ ปูดปูด สองไงน้อง คนนั้นกับเขาเขาเจ้าพ่อแม่พี่น้อง สามคนแม่ลูกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็แม่กับบอลกินข้าวอ่ะ
บอกบอลกินเตี๋ยว
เออกินก๋วยเตี๋ยว ที่สนามบินมื้อแรก หนูกินน้ำอ่ะ น้ำปั่น
หนูได้ยังไงบอกยังไง ลุงว่า ไม่เคยเห็นจะเห็นได้ไงมันช่วงต่างๆเนาะ
โกโก้ปั่น
ที่คอ
อืม อันนี้เขาแจก
ไปขอเขา <laughs> ใช่
ไม่ เขาให้สนามบิน
เขาให้นั่นแหละ
เขาให้ของ
เดี๋ยวก็น่าเผ็ดอยู่น่าอร่อย
เขาให้ของอะไรนะเขาเรียกว่า รายการบินอื่น แต่ละ
โอ้ไม่ใช่เขาเรียกอะไรอ่ะ
เรา
อืม ไอ้